คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยายประเด็นประเด็นหนึ่ง ซึ่งพระเอกของประเด็นนี้เกมเขาก็มีอัปเดตอยู่เป็นประจำ มีทั้งการเพิ่มตัวเลือกในการใช้งานที่มากขึ้น ตัวละครที่เราเลือกใช้ก็มีอัปเดตให้มากขึ้น แล้วทำไมเกมการ์ดหรือเกมไพ่ Genshin ถึงไม่เป็นที่นิยมล่ะครับ ไม่เป็นการรอช้าขอตัดเข้าโฆษณาแล้วไปรับชมเนื้อหาของคลิปกันเลยครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่น2 Comeback เติมเงินเสร็จแล้วไปลุ้นรางวัลกันด้วยนะครับ หมดเขตวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เท่านั้น รายละเอียดกิจกรรมผมแปะลิงก์เอาไว้แล้ว อ่านให้เข้าใจแล้วคุณอย่าพลาดกิจกรรมดีๆ รางวัลสุดเฟี้ยวแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาลองดูผลโหวตนี้ก่อน จากผู้เล่นที่เข้ามาตอบแบบสอบถาม 505 คน ในหัวข้อเกมการ์ด Genshin มีตัวเลือกมากขึ้น มีอัปเดตใหม่เป็นประจำ แล้วปัจจุบันคุณยังเล่นอยู่ไหม 49%ไม่เล่นเลยจ้า 30%ก็ยังเล่นอยู่บ้าง แล้ว 21%เล่นอยู่เป็นประจำผู้จากผลโหวตที่ปรากฏนะครับ คือเกือบครึ่งไม่มีคนเล่นเลยณปัจจุบันนี้ เกมการ์ด Genshin ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็คือเกมกล 7 อัจฉริยะ ชื่อมันคล้ายๆกันนะครับ ที่ถ้าเกิดเรามีตัวเราอีกคนหนึ่งนี่ก็คือใช่เลยนะครับเนี่ย เกมกล 7 อัจฉริยะ หรือเรียกย่อๆว่า TCG เป็นคอนเทนต์ถาวรที่เข้ามาครั้งแรกในเวอร์ชัน3.3 ลักษณะวิธีการเล่นของเกมนี้มันก็คือเกมการ์ดโดยให้เราจัด deck คุมตัวละครหลัก 3 ตัวละคร ให้เอาชนะตัวละครทั้ง 3 ตัวละครของฝ่ายตรงข้ามให้ได้ วิธีการเล่นคร่าวๆ คือทอยเต๋าเพื่อเป็นค่า cost แล้วเอาค่า cost ที่ว่านั้นไปจ่ายให้ตัวละครหลักของเรากระทำการใดกระทำการหนึ่งหรือจ่าย cost ที่ว่านี้จ่ายเพื่อใช้งานการ์ดอุปกรณ์การ์ดเหตุการณ์หรือการ์ดสนับสนุน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วนำเราไปสู่ชัยชนะตัวละครฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือศูนย์ครับสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดวิธีการเล่นที่ลึกกว่านี้ คุณสามารถเข้าไปที่ช่องทาง YouTube แล้วก็พิมพ์หาตรงๆเลยครับวิธีการเล่นเกมการ์ด Genshin ผลลัพธ์ที่ปรากฏคือคลิปสอนมีค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วทำไมเกมการ์ด Genshin ถึงไม่เป็นที่นิยม ที่ทำให้ผู้เล่นเกม Genshin กว่า 500 คนเกือบครึ่งหนึ่งถึงไม่เลือกเล่นเกมการ์ดนี้ต่อ ช่วงที่เกมการ์ดนี้เข้ามาแรก ๆ เขาเข้ามาในรูปแบบของกิจกรรม อันแน่เมื่อมีกิจกรรมมันก็ต้องมีการแจก Primogem เมื่อหมดจากกิจกรรม Primogem ที่เราสามารถหาจากเกมการ์ดนี้ได้หลักๆ ก็มีอยู่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือระบบความสำเร็จ ช่องทางที่ 2 คือรางวัลการ up level นอกเหนือจากนั้นคือเราต้องรอกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเกมการ์ดมาอีก เราถึงจะได้ Primogem จากสิ่งนี้อีก นี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักว่าทำไม คนเกือบครึ่งจาก 500 กว่าคนถึงเลิกสนใจเกมการ์ด Genshin ทุกคนทราบกันดีครับว่า Primogem เกมนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วทำไมผู้พัฒนาเกมถึงไม่เอา Primogem มาเป็นหนึ่งในรางวัลของเกมนี้ล่ะครับ นี่ความเห็นส่วนตัวนะครับ คุณเอาระบบ ranking เข้ามาเลย แล้วจัดรางวัลจัด Primogem ให้มีความเหมาะสมกับ rank ที่ผู้เล่นคนนั้นอยู่ แล้วก็จะมีการ re-rank ทุก 3 เดือนทุก 1 เดือนเลยก็ได้ แต่ณปัจจุบันนี้คอนเทนต์ของเกมการ์ดมันมีเพียงแค่เหรียญรางวัลที่มีเอาไว้ใช้ซื้อการ์ดใช้ซื้อปกการ์ดหรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเกมการ์ดแต่ผมยอมรับนะครับว่าเกมการ์ด Genshin ทำออกมาได้ดีเล่นสนุกเล่นมัน แต่นั่นแหละครับแรงจูงใจในการเล่น มันจะมีเพียงแค่ความสนุกความมันอย่างเดียวไม่ได้ แต่ถ้าเกิดผู้พัฒนาเกมเพิ่มรางวัลให้มี Primogem เข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่านี้ ผมเชื่อว่าคำตอบในช่องสีเขียวที่เป็นคำตอบแบบเล่นประจำมันจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้มันต้องพุ่งสูงกว่านี้แน่นอนเลยครับ นี่อาจจะเป็นคำเรียกร้องของใครหลายคนที่สนุกกับการเล่นเกมการ์ด Genshin และอยากให้เกมการ์ดนี้มันมีความครึกครื้นที่มากกว่านี้ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามทั้ง 505 คน โปรดรู้ไว้ว่าถ้าไม่มีพวกคุณก็เท่ากับไม่มีคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณไว้มากๆเลยนะครับสำหรับเป้าหมายของคลิปนี้ ผมแค่จะบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยมากๆกับหลายๆคอมเมนต์ใต้แบบสอบถามนี้ และเป็นคนหนึ่งที่อยากส่งเสริมให้เกมการ์ด Genshin มันเป็นอะไรที่ครึกครื้นมากกว่านี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นเพิ่มเติมยังไง สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดเร็วเกินไปพูดผิดพูดถูกพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ
สำหรับใครอยากลุ้นของรางวัลจากกิจกรรม Lucky Coin ซีซั่น2แต่ยังคงไม่เข้าใจกติการวมไปถึงวิธีการต่างๆ สามารถ add ไลน์ไปถามทาง Richman Shop ได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ